ดูนะแม่งไว ไม่เหมือนม้าหมุนงานวัดนะ
แต่ว่านั่งโคตรชิวอะ
ไหนอะวะ
เกาะไว้แน่นๆนะเกาะไว้แน่น
<laughs> วะนั่งอันนี้ด้วย
ๆเกาะให้แน่นนะครับเกาะให้แน่น
ผมหรือเปล่า
เห็นป่ะมันเร็วเห็นป่ะ
มันเป็นผมหรือรองเท้า
เห็นป่ะมันเร็วนะน่ะ
ไม่เห็นเร็วเลยโอ้คิดว่าเร็วปุ๊บ
เฮ้ยเร็ว มา
ข้างบนเหรอ
ข้างบนมันหมุนกลับกันเห็นไหม
ข้างล่างมันหมุน เออใช่ แล้วล่ะ มองออกเออ
ข้างบนเล่นได้ไหมอะ
ข้างบนมันหมุนกลับกันทำให้เราคิดว่าข้างบนมันอยู่นี่
เดี๋ยวหมดอันนี้ไปนั่งกับแม่เดี๋ยวเตรียมเข้าไปร้านค้าอันนี้มันของเด็ก
พี่บาไปไหนไปเปลี่ยนผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเจอยัง
ไม่รู้ยังไม่ได้เจอแม่เจอ
อ่ะ
แฮกเลย
เจอแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้า
เออ เออ
เฮ้ยมาทาปากได้สีชมพูแป๊ดเลย เขาเรียกว่ามาฟุ้งฟิ้ง ไอ้ฮาร์ดถีบมา อันนี้คืออะไรเขาทำอะไร
สวนสนุกเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งลง ให้หยุดก่อน
แฮกหลบ
ไม่ต้องเดี๋ยวต้องไป
เอ้าสุนัขน้อยออก
ข้างบนก็เฟี้ยวฟ้ากันใหญ่เลยเดี๋ยวไปเล่นซอฟกัน
ไหน
กระโดดลวดสลิงโดดได้ป่ะ อ้าวโอเคครับลงมาเลยครับ
นี่น้องคนนี้น่ารักจัง